สวัสดีครับ ช่องดูพระดีครับผมวันนี้เรามีพระสวยๆดีๆ มานำเสนอครับ นี่ เหรียญเสมาทองแดงลมซาตินลงยารวยธงชาติวัดสร้างหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รวยล้นฟ้านะครับ วัดจัดสร้างนะครับ นี่เลยครับ อายุพัฒนามงคล100 ปี เป็นเนื้อทองแดงครับ เป็นเนื้อทองแดงลมซาติน นิยมฮิตสุดตอนนี้ครับ แต่เราครับ เราได้นำเหรียญนะครับเป็นเลี่ยมทองไมคอนสวยๆแบบนี้ครับ พร้อมขึ้นคอได้เลยใช้งานได้เลยครับ ทำเหมือนทองทุกอย่างครับ เพียงแต่เป็นทองไมคอนนะครับ สวยจริงๆครับ ราคาก็เบาๆครับ ราคาก็เบาๆอยากรู้นะครับ ทักไลน์นะครับ ทักไลน์หรือว่าเข้าไปในช่อง YouTube นะครับ ดูพระดีได้เลยนะครับไลน์เดี๋ยวอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่เลยครับ มีแบบนี้เลยครับ มีเยอะนะฮะ มีเยอะไหมมีแค่นี้แหละอ่ะมีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สวยมากครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ